สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับจุดร้อนแรงอีกจุดหนึ่งนะในขณะนี้ก็คือแถบชายแดนนะยูเครนกับรัสเซียนะครับเพราะว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับ NATO นะครับก็ขยายตัวดูเหมือนจะมากขึ้น นะแล้วก็ ท่ามกลางความตึงเครียดเนี่ยครับนะทางรัสเซียนะก็มีการทดสอบนะครับจรวด missile นะความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับ Hypersonic Missile ชื่อว่า Zircon นะก็ทดสอบ สำเร็จนะก็มีความเร็วนะถึงประมาณเก้ามัคนะประมาณเก้าเท่าของความเร็วเหนือเสียงนะครับเพราะนั้นมาติดตามดูนะอัปเดตสถานการณ์นะความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับ NATO กันนะครับ รัสเซียได้ทดสอบนะการยิงนะ Zircon Hypersonic Missile นะจรวดขีปนาวุธ ขีปนาวุธนะครับความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับ โดยทางมอสโกนะยังคงต่อเนื่องที่จะพัฒนาอาวุธความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดตัวนี้นะครับในขณะที่ความตึงเครียดนะยังคงมีอยู่ในระดับสูงระหว่างทางมอสโกนะครับกับทาง NATO โดยทางรัสเซียนะครับได้กล่าวหานะทางตะวันตกนะของการใช้คำว่านะเส้นแดงนะที่เบาเกินไป ในขณะเดียวกันนะครับทางรัสเซียก็ได้บรรลุนะผลสำเร็จนะของการทดสอบจรวด missile ความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะที่ผ่านมานะมีภาพเผยแพร่มานะจากทางกองทัพรัสเซีย โดยทางรัสเซียได้ทดสอบการยิงจรวด missile ความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวด Zircon ของพวกเขานะครับที่ถูกอ้างถึงว่าไร้เทียมทานโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ ตามรายงานต่างๆจรวด missile ถูกยิงออกจากเรือรบของรัสเซียนะได้พุ่งเข้าโจมตีเป้าหมายทดสอบนะในเขตน่านน้ำอาร์กติกนะครับ โดยทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็กล่าวว่าจรวดได้ทำลายเป้าหมาย นะครับทดสอบของมันเนี่ยด้วยการพุ่งเข้านะใส่กระทบนะโดยตรงเลยจรวด missile ความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวด Zircon นะได้บรรลุภารกิจนะทดสอบมาหลายครั้งในไม่กี่เดือนนะที่ผ่านมานี้นะครับโดยจรวด missile นะของทางมอสโกเนี่ยนะจะทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่บนปลายคมนะของการแข่งขันทางอาวุธนะครับกับทางสหรัฐ โดยทางรัสเซียนะครับได้ดำเนินการนะพัฒนานะขีดความสามารถของความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับมาเป็นระยะเวลานับเป็นทศวรรษแล้วนะครับจนถึงขณะนี้ นะก็ หวังว่านะครับการพัฒนานะของอาวุธความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดเหล่านี้จะทำให้พวกเขานะอยู่บนปลายคมเหนือการแข่งขันทางอาวุธนะกับทางสหรัฐโดยทางประธานาธิบดีปูตินนะครับในปี สองพันสิบแปด นะครับได้เปิดเผยอาวุธความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดชนิดใหม่ของรัสเซียและได้กล่าวว่า มันอาจจะสามารถนะโจมตีเป้าหมายที่ระยะ นะครับห่างไกลได้ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรโดยเขาได้เน้นย้ำว่าการใช้งานของจรวด missile นั้นเนี่ยจะช่วยยกระดับนะขีด ความสามารถนะของกองทัพรัสเซียนะอย่างมีนัยสำคัญนะครับคำเตือนของประธานาธิบดีปูตินต่อนาโต้นะเหนือปัญหาของยูเครนนะเขากล่าวอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าบรรดาหุ้นส่วนตะวันตกนะของพวกเรากำลังทำสถานการณ์นะครับให้มันบานปลายนะโดยการจัดหานะครับให้แก่เคียฟนะด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ร้ายแรงที่ทันสมัย ทำการซ้อมรบทางการทหารที่ยั่วยุในแถบทะเลดำ และในภูมิภาคอื่นนะใกล้ชายแดนนะของพวกเรานะครับ ทางประธานาธิบดีปูตินนะครับกล่าวว่า ทางตะวันตกนะกำลังใช้คำเตือนต่างๆนะของทางรัสเซียเนี่ยนะที่ไม่ให้ข้ามเส้นแดงของพวกเขาอย่างเบาเกินไปนะรวมถึงเขาก็ได้กล่าวหานาโต้นะครับว่าทำลายล้างกลไกทั้งหลายทั้งปวงนะสำหรับการสนทนาพูดคุยนะกับทางมอสโกนะครับ โดยในสุนทรพจน์นะทางโทรทัศน์นะประธานาธิบดีปูตินนะได้เรียกร้องความสัมพันธ์ต่างๆนะกับทางสหรัฐว่าไม่น่าพึงพอใจแต่กล่าวว่าทางมอสโกนะเปิดทางเพื่อการพูดคุยต่างๆทางเครมลินนะครับเตือนนาโต้ว่ามันอาจจะเป็นนะการข้ามเส้นนะ เอ่อเส้นของรัสเซียนะหากพันธมิตรนะทางการทหารนั้น ได้ขยายโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาเนี่ยเข้ามาในยูเครนนะครับ นับตั้งแต่มอสโกได้กล่าวหานาโต้นะเรื่องพฤติกรรมการสร้างความไม่มีเสถียรภาพนะรวมถึงในเขตทะเล ดำด้วยนะครับ โดยทางปูตินนะฮะก็ได้กล่าวว่าการบินนะของทางตะวันตกนะครับของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มี ความร้ายแรงมากนะภายในเขต ยี่สิบ กิโลเมตรนะของชายแดนรัสเซีย การเพิ่มสูงขึ้นนะครับของความตึงเครียดระหว่างนาโต้และรัสเซียในเดือนกันยายนนะทางมอสโกก็ได้สั่งยุติทางการทูตของพวกเขานะกับทางนาโต้ภายหลังจากพวกเขานะได้กล่าวหานักการทูตนะของรัสเซียว่าเป็นสายลับนะทำจารกรรม ทางนาโต้และรัสเซียนะได้อยู่นะณโอกาสเป็นเวลาหลายปีและการกล่าวหาของการจารกรรมนะครับก็ได้ผลักดันให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปสู่จุดต่ำสุดครั้งใหม่นั่นเองนะฮะรวมถึงทางมอสโกก็ได้เตือนนาโต้ด้วยถึงผลที่ตามมานะถ้าพวกเขารวมเอายูเครนนะเข้าสู่พันธมิตรนะทางการทหารนะครับทางสหรัฐและพันธมิตรยุโรปนะของพวกเขากำลังหารือนะถึงมาตรการ ที่มีโอกาสเป็นไปได้นะถ้าทางรัสเซียนะใช้การปฏิบัติการทางการทหารนะต่อยูเครนนะ โดยทางหน่วยข่าวกรองนะของสหรัฐนะครับก็ได้แจ้งเตือนนะพันธมิตรยุโรปนะของพวกเขาถึงความเป็นไปได้นะครับของการบุกนะจากทางมอสโก โดยมีรายงานว่านะครับทางรัสเซียนะครับ นะได้ขนย้ายกองทัพจำนวนมากและอาวุธยุทโธปกรณ์นะเข้าไปประชิดติดชายแดนยูเครนนะในขณะที่เคมลินเนี่ยนะก็เพิกเฉยในเรื่องของการพูดคุยเรื่องโอกาสนะการบุกโดยกล่าวว่าการเคลื่อนไหวของกองทัพนะเป็นสาระสำคัญภายในนะฮะ รายงานต่างๆกล่าวว่าประธานาธิบดีปูตินนะกำลังทดลองนะส่งข้อความว่าเขาจะไม่อดทนนะไม่อดกลั้นนะต่อการขยายนะความคืบหน้าใดๆของสายสัมพันธ์นะของ NATO นะครับกับทางยูเครนนะครับ โดยทางสหรัฐนะครับและบรรดาสมาชิกนะของสหภาพยุโรปนะครับก็ได้เตือนรัสเซียนะถึงผลที่จะตามมาถ้าหากนะครับพวกเขาใช้ปฏิบัติการนะทางการทหารในยูเครนนะครับวันนี้เป็นเนื้อหาข่าวนะที่ค่อนข้างจะนะสรุปนะครบถ้วนสมบูรณ์นะถึงสถานการณ์ ตรงชายแดนนะรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับ NATO นะครับ นะก็ฟังนะ ให้อัปเดตข้อมูลสถานการณ์กันนะเป็นจุดร้อนแรงในขณะนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้า ร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะซึ่งเป็นการพูดคุยกันเป็นรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้ โดยการส่งรายละเอียดข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านนะครับเข้ามานะในอีเมล address ผมนะครับ นะเพราะว่าผมจะใช้อีเมล address ท่านเข้าไปสมัครอีเมลกลุ่ม นะเพื่อท่านจะได้สิทธิ์นะในการได้รับ Meeting ไอ ดี กับ Meeting Password ในการประชุมรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ นะผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Zoom เอ่อแอปพลิเคชันชื่อว่า Whoop Meeting นะครับ นะท่านก็สามารถส่งเข้ามานะได้ช่องทางเดียวนะครับนะส่งเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับอย่าส่งเข้ามาใน ไลน์ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะท่านก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับและสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนชุมชนช่องของผมนะก็สามารถทำได้นะครับนะตามอัธยาศัยนะในเลขที่บัญชีนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับการทำให้ชุมชนเติบโตเข้มแข็งอยู่ร่วมกันนะเพื่อจะได้ทำให้อยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงทศวรรษนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ